สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงคุยกับโหนกนะครับมาอยู่ในช่วงที่ว่าล้อขอบ 15 Flow Forming นะครับตัวไหนน่าสนใจมากที่สุดนะครับแล้วที่ร้านเรามีล้อตัวไหนบ้างนะครับที่เป็นตระกูล Flow Forming นะครับต้องบอกเลยว่า มีมากกว่าที่ทุกคนคิดเยอะ นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าลักษณะของล้อที่มี Flow Forming นะครับก็คือแน่นอนนะครับมีน้ำหนักล้อที่เบานะครับใกล้เคียงกับล้อแท้ใกล้พิชิตล้อ forged นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำหนักต่อชุดในขอบ 15 เนี่ย 4 โลกว่า 5 โล น่าจะ cover แล้วนะครับก็มันน่าจะมีน้ำหนักประมาณนี้แหละ 4 โล 5 โล ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามือเดียวยก วิววิวสบายสบาย นะครับอันนี้ก็คือเป็นล้อหนึ่งในตัวที่ผมจะพูดให้ฟัง นะครับคราวนี้ ก็ต้องมาบอกก่อนแล้วว่าล้อตระกูล Flow Forming เนี่ยนะครับ ตัวแรกที่ผมจะขอนำเสนอเลยก็จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อว่าล้อ Advanti นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าในตัวล้อ Advanti เนี่ยนะครับเป็นล้อ Flow Forming ที่อยู่ในเครือของบริษัท Enkei นะครับก็ต้องบอกเลย Enkei ในฝั่งธรรมดาคือล้อ Casting Wheel นะครับตัวนี้เป็นล้อฝั่ง Flow Forming ตัวนี้เป็นล้อแท้นะซึ่งราคาต่อชุดชุดหนึ่งตกอยู่ที่ 24,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้มี2สีมีสีกัน metallic ก็คือกันด้านแล้วก็มีกันสีดำดำด้านอีกชุดหนึ่งมี2สีนี้ นะครับ ท่านไหนที่สนใจชอบล้อเบาๆ หลบเบรกตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ ต่อมานะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าล้อตัวต่อมาเนี่ยนะครับเป็นล้อของตระกูลของ โรงงานแทนลอยนะครับ โรงงานแทนลอยเนี่ยก็มีโครงสร้างล้อที่ค่อนข้างจะดี นะครับค่อนข้างจะดีเลยเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีการ launch ล้อออกมาในตระกูล Flow Forming เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นรอยยอดนิยมนะครับของสายแบบเรียบหรูหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็นล้อชื่อว่า Rai BBS FIR นะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ จริงๆมันมี5สี นะครับแต่ตอนนี้ผมมีให้ทุกท่านดู4สีนะครับอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำและข้างในจะเป็นขอบสีแดง ถ้าใครชอบดำตัดแดงก็สนใจก็ลองติดต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อ BBS FIR ราคาเท่ากันครับชุดหนึ่ง 14,000 บาทเท่านั้นก็ลองดูกันนะครับว่าชอบสีประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นตัว FIR นะครับที่คนหลายๆคนกำลังชอบอยู่ นะครับตัวนี้มาต่อกันเลยแล้วกัน ตัวนี้น่าเป็นล้อที่กระแสดีที่สุดในชั่วโมงนี้ตัวหนึ่งนะครับก็คือตระกูลของล้อ NK Performance นะครับล้อ NK Performance เนี่ยนะครับก็จะมีหลายหลายสีนะครับหนึ่งลายอย่างตัวนี้มีทั้งหมด5สีมีเทามีดำ มีเงิน มี Black Chrome นะครับแล้วก็ขอบเงา ฉะนั้นเนี่ยเบสล้อจะอยู่ที่สีก้านล้อนะครับแต่วันนี้ที่เดี๋ยวทุกหน้าทุกท่านจะมีแค่สีเดียว ขอบล้อแยกกันนะครับ S1 แยกขอบขอบกับสีแยกกันนะครับสีที่เราพูดถึงคือสีก้านล้อตัวนี้นะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์แปะให้ จบ
มันเป็นยังไงบ้างครับพี่
นะครับต่อมา ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมว่าน่าจะขายดีที่สุด ของแบรนด์นี้เลยนะครับก็น่าจะเป็นล้อที่มีล้อ NK เหมือนกันนะครับแต่เป็นลายอีกลายหนึ่งครับตัวนี้ชื่อว่า NK30 นะครับลักษณะเนี่ยก็จะมีหลายสีนะครับมีสี ตัวนี้เป็นสี Formula นะครับมีสีเทาด้านมีสีน้ำตาลไหม นะครับแล้วก็มีสี DGM นะครับก็คือสีเทาเงา นะครับมีประมาณ 3-4 สีตัวนี้ก็เป็นอีกล้อหนึ่งที่ โอ้โหอันนี้ขายดีอยู่แล้วอะนะครับทุกคนน่าจะพอรู้จักล้อ NK อยู่แล้วนะครับไป ปึ๊บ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 ถ้า NK ตัวนี้ก็ใช่นะ นี่ก็สีกัน ตัวนี้ก็จะเป็น NK เหมือนกันนี่คือสี DGM ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดมีครบทุกสีเลยก็จะเป็นลาย RPF1 นะครับ RPF1 ก็มี4สีนะครับลองดูเบสล้อให้ดีนะครับผมจะแจ้งทุกท่านว่าสีพวกนี้มันมีผลิตในล้อหลายๆตัวนะครับตัวนี้ขอแยกสีนิดนึงตัวนี้เป็นสีเงิน นะครับเป็นสีเงินก็คือสี Silver Gloss นะครับ Gloss ก็คือสีเงาฉะนั้นจะเป็น Silver แล้วก็เงา นะครับเขาเรียกว่า Silver Gloss นะครับตัวต่อมาตัวนี้เป็นสี Matte Black นะครับก็คือบางคนก็เรียกว่าดำด้านนี่คือสีดำด้านละกัน ลักษณะประมาณนี้ตัวนี้เป็นสีที่ ตามมาจากตัว NK Dark นะครับเป็นสีTRPF1 นะครับแล้วก็เป็นสี Hyper ละกันบ้านเราก็เรียกเป็นสี Hyper ตัวนี้น่าเป็นสีที่คนที่น่าจะสนใจมากที่สุดนะครับเป็นตัว RPF1 นะครับแต่เป็นสีสีเทาเงา DGM นั่นแหละ ครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นพระเอกของบริษัท NK Performance เลยนะครับก็จะเป็นตัว TC105 นะครับNK บางคนก็เรียกว่า NK105 นะครับต้องบอกก่อนเลยว่า NK105 เนี่ยนะครับ เสน่ห์คือก้านที่แม่งคมกริบ นะครับลักษณะก้านทุกๆอย่างของมันค่อนข้างจะลงตัว นะครับไม่ดูซิ่งจนเกินไปดูสะอาดดูใสๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำหนักเนี่ยก็แน่นอน NK มันเบาทุกชุดอยู่แล้วนะครับและตัวเนี้ยสีของมันนะครับบางคนก็เรียกว่าสี dark นะครับ dark คืออะไรนะครับทีนี้จริงๆเนี่ยก็คือสี hyper เนี่ยแหละ นะครับตัวเนี้ยมีทำทั้งหมด5สีเลยนะก็วะ มีสี TC แท้ก็คือสีไททันนะครับมีสี DGM นะครับมีสี dark นะครับมีสี Hyper God ก็คือสี Silver ถูกไหมแล้วก็มีสี BMC ก็คือสี Black Hole นะครับ เดี๋ยวตัวสีอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น กราฟิกให้ดูดีกว่าว่ามีหน้าตาประมาณไหนบ้างนะครับสำหรับแบรนด์ตรงนี้เนาะ ไปต่อปึ๊บ มีอะไรกว่า นึกไม่ออกเลย ตัน เล่นบ่อยงงแล้วเนี่ย นี่ไงสี8ได้เป็นกูนั่งเลยอ่ะ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าโอ้โหนี่ก็เป็นตำนานอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นล้อ C28 นะครับ C28 เนี่ยตัวที่ผมถือให้ทุกท่านดูคือสี DGM คือผมจะบอกว่าถ้าคุณดูล้อในตระกูล NK นะครับคุณพยายามดูสีก่อนนะครับเพราะว่าเบรดล้อเนี่ยมันใช้สีคล้ายๆกันอย่างตัวนี้เป็นสี DGM ก็คือสีเทา เงา นะครับมันมีเทาเงา มันมีเทาด้านนะแล้วสีที่มันขายดีสุดคือสีอะไรทองฟอสทองฟอสก็คือสีแท้ของมันนะครับแล้วก็มีสีอะไรวะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก Formula Formula คือสีแบบ hyper gloss นะครับก็จะเป็นสีเงานะตัวนี้ก็มีทำสี Formula ด้วยนะครับขอแจ้งนิดนึงนะครับถ้าเป็นตระกูลล้อฝั่งตัว NK เนี่ยนะครับบางตัวเนี่ยนะครับ Center Cap นะครับหรือฝากลาง นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับบางรุ่น CE TE RE พวกนี้นะครับจะมีฝากลางนะครับฝากลางจะมูลค่า 1,000 บาทไม่รวมกับค่าล้อฉะนั้นในคลิปนี้ทุกตัวที่ผมสรุปให้ทุกคนฟังก็คือในตระกูลล้อนะครับที่เป็นตระกูล Flow Forming นะครับในทั้งล้อแท้บางตัวนะครับแล้วก็ล้อเทียบบางตัวที่เป็นล้อแฟชั่นสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักล้อนะครับราคาล้อทุกชุดมัน base เดียวกันคือราคา 14,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาดูกันละกันว่าล้อพวกนี้จะอยู่ในใจคุณหรือเปล่านะครับเพราะผมเชื่อเลยว่า น่าจะเป็นล้อที่มีกระแสดีที่สุดในชั่วโมงนี้แล้วนะครับก็ลองดูชอบตัวไหนก็มาคุยกันนะจ๊ะ ฝากร้านด้วยนะร้านมี2สาขานะครับผมที่สาขาติวานนท์กับสาขาบางใหญ่นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ